สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ สวัสดีนะครับเนาะ วันนี้นะครับที่บ้านนะ FC ก็จะมีช่างนะครับ แล้วก็มีตัดผมนะ
เออ คนละข้างกันได้หรอ เออ เจอ
เออ อ่ะ นะครับ ช่วยตัดนะครับ ทั้งสองช่างนะฮะ นะครับ ช่างมาจากชลบุรีนะฮะ ตัดแล้วนะครับ
ยิ้มแน่ไหม ช่างนะ ช่างบ้านๆ นี่
ช่างบ้านๆ นะฮะ
ยิ้มแน่ ช่างบ้านๆ
เอาบ่ ต้องยาว เออ ค่อยเอาไปแล้วเนี่ยก็ได้ โอ้
วันนี้เรียงคิวตัดผมนะฮะเนี่ย ดูกรรไกรนะครับ ฝีมือนะฮะในการตัด เอากรรไกรเลยนะครับ ไม่ต้องปัตตาเลี่ยนนะฮะ ผมยาวก็ต้องตัดนะครับผม ปัตตาเลี่ยนเคลื่อนที่นะครับ กลัวหนวด
เคยใช้ เคยใช้
เคยใช้นะ ต้องเอาสั้นๆ กว่านี้นะครับ ถึงจะหล่อ ตามใจช่างนะฮะ
คนเบิ่งหลายเลย คนเบิ่งหลายบ่
อันนี้นั้น อันนี้ถ่ายคลิป
มันสิมีฮอด เดี๋ยวได้ฮอด 3 ล้านวิว
โอ้ย 3 ล้านวิวก็มันสาธุนะ <laughs> 3 ล้านวิวนะ เออ ด้านหลังยาวๆ นิดนึงนะ เอาสั้นๆ ไปนะฮะ เออ
เดี๋ยว
เ
ทรงผมค่อยตัดครึ่งมาไหม มันมีช่อเดียวเลยเห็นอยู่บ่ดิทางนี้มันยาวผมแล้วเนี่ย นะทางนี้มันมีไอ้ที่เห็นอยู่บ่ เวลามันเป็นสไตล์ เขาเว้าวะ ที่เขาขี้ขาน
กวนให้มัน สุดๆเลย
เอามาเลยวะค่อยตัดเลย
เออ นี่
อ๋อผมยาวแว่นวะ
ดูช่างต่อไป กดแฟลช เอามีจอนด้วยนะเอาจอนไว้อยู่ป่ะเร็ว
Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand that you
จะออกมาเป็นรูปแบบไหน
มารับตายเลย
ด้านนี้นะครับด้านหลัง
ผมก็ต้องคิด
ไง เอาลงแล้วเนาะ เออดังนะแม่
การเขาได้การ ร้าน
อืม
แต่โดดลองดู เอาโดดเอาโดดเอาโดด มีแค่โดดบ่ โอ้ยเอาโดดกำลังลงอ่ะ
เว้ย
นะครับช่างเหนื่อยแล้วนะครับก็จะเอาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
หาเครื่องมือมา
นะครับ ก็จะใส่
เดี๋ยวนี้ละ
นี่ลองหวีนะฮะ FC
เพื่อซื้อ FC
หืม
เพื่อซื้อ FC
โอ้ย เดี๋ยวอธิบายให้เขาฟัง อันนี้ลองหวีเบอร์แล้วต้อง เบอร์ 2
มีเฮา ฮะ ตามใจช่าง
ตามใจช่าง ทุ่งนอนทุ่งเนาะ
มันมียาดอก มันต้องมาท่งเนาะ มีเดียว กันลงเป้าเงินเนี่ย 3 เดือนก็มีเนาะ
อยู่ซื่อเนาะ ไม่ สูนได้บัดนี้ เสาใส่แล้วลากใส่
โคตรยาก
นี่คือว่าผมยาวก็อยากตัดนะ FC นะครับ มันร้อนนะฮะ หน้าร้อนนะครับ ต้องตัด
หน้าหนาว
หน้าหนาว บอก หน้าหนาวแต่มันฮ้อนดิ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เรารอชมกันต่อไปอ่ะ ชมกันต่อไปนะฮะ อย่าลืมนะครับ ฝากให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ FC ขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตลงคลิปนะครับผม
Should've known me better, 'cause we might still be.